ค่ะสวัสดีค่ะทุกท่าน จอมพาโดยที่ชี้เป้าแปลงสวย วันนี้จอมมาอัปเดตแปลงที่ดินต้องเรียกว่ายำรวมมิตรในคลิปเดียวกันค่ะ เป็นที่ดินแปลงเล็กแปลงน้อย ขนาดร้อยกว่าตารางวาร้อยสี่ตารางวาร้อยหกตารางวาโซนคลองสิบหนองเสือนะ เนื่องจากว่ามันเป็นแปลงที่แบบว่าต้องเรียกว่ากระทัดรัดกระจุมกระจิ๋มแล้วก็อยู่ในทำเลใกล้ๆกันกระจัดกระจายใกล้ๆกัน แล้วก็ราคาไม่ห่างกันมาก จอมเลยขออนุญาตมายำรวมมิตรในคลิปเดียวกันนะคะที่ดินโซนนี้นะคะของเราตอนนี้มีขนาดร้อยสี่ตารางวาร้อยหกตารางวาร้อยเจ็ดสิบเจ็ดตารางวาร้อยห้าตารางวาก็คือต้องเรียกว่าไล่เลียงตั้งแต่ช่วงคลองสิบหนองเสือกมที่ สองจุดแปด กระทั่งไปถึงกมที่ สิบห้า นะคะเรามีแปลงเล็กแปลงน้อยขนาดร้อยกว่าตารางวานิดๆเป็นที่ดินแนวบ้านสวนทุกท่านสามารถซื้อเก็บไว้ทำบ้านสวนเป็นที่ดินแนวสวนเกษตรเนาะแล้วก็ราคาค่อนข้างถูกค่ะทุกท่านค่ะราคาเริ่มต้นที่ดินชุดนี้อยู่ที่ ห้าแสน กว่าบาทถ้ามี ห้าแสนแปดหมื่นสี่พัน ห้าแสนเก้าหมื่น แล้วก็ หกแสนห้าหมื่น ก็ต้องเรียกว่าราคาเฉลี่ยอยู่ประมาณ ห้าแสน หกแสน แปดแสน เก้าแสนแบบนี้ค่ะมันไล่ๆกันมันกระจัดกระจายอยู่ในโซนคลองสิบหนองเสือแล้วก็ที่ดินทุกแปลงที่จอมไล่เรียงมาค่ะท่านขาสามารถสดได้หมดเลยเนาะสดโฉนดพร้อมโอนค่ะท่านขาแล้วก็ หากท่านไหนที่ยังไม่พร้อมจะซื้อสดคุยกันในเงื่อนไขผ่อนก็ได้เลยค่ะท่านขานะคะของเราผ่อนได้นะคะท่านขาผ่อนได้ สามถึงห้า ปีแต่ว่าทุกแปลงเนาะ ก็มีเงินดาวนะคะแต่ว่าเราให้ดาวน้อยค่ะท่านขาดาวเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาแปลงแล้วของเราดีงามตรงที่ว่าช่วงระหว่างผ่อนเข้ามาใช้ประโยชน์บนแปลงที่ดินได้ค่ะนะคะบางท่านอาจจะมีอาชีพแบบว่ารับเหมาเนาะก็สามารถผ่อนเสร็จแล้วก็คือเข้ามาแบบว่าทำบ้านพักคนงานทำแคมป์คนงานได้เลยหรือว่าท่านไหนเข้ามาแบบว่าเอ่อต้องเรียกว่าทำการเกษตรปลูกพืชผักสวนครัวรั้วกินได้ได้เลยค่ะนะคะที่ดินชุดนี้อยู่ที่คลองสิบหนองเสือนะคะขนาดร้อยกว่าตารางวานะคะเอ่อท่านไหนถ้าเกิดว่าบางทีเหมือนจอมพูดเร็วนิดนึงเนาะเนื่องจากว่าจอมยำรวมมิตรในคลิปเดียวกันก็สามารถที่จะทักไลน์มาเดี๋ยวจอมลงเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ไว้ในคลิปนี้เลยนะคะที่ดินสดผ่อนได้แปลงเล็กแปลงน้อยโซนคลองสิบหนองเสือราคาเริ่มต้นที่ ห้าแสน ปลายๆประมาณ ห้าแสน หกแสน เจ็ดแสน นะคะสดได้ผ่อนได้นะคะท่านขาของเราช่วงระหว่างผ่อนเขาใช้ประโยชน์บนแปลงที่ดินได้นะพูดเร็วนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะเยินเยอะเกินไปเนาะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ศูนย์ หก สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ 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 เก้า ศูนย์ หก สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ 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 เก้า ขอบคุณมากเลยค่ะ